ครับสวัสดีครับผมนี่ก็มาเจอกับผมเต้ยเต้ยเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทสักนิดนึงนะวันนี้ผมก็มีช่อง TikTok ของผมเองนะก็ทำมานานแล้วแหละนะก็จะมาแชร์ในช่องทางนะเพราะว่าผมจะมีทำการไลฟ์สดใน TikTok ช่วงเวลาที่แบบ ว่างๆอะนะช่วงประมาณเย็นๆแหละนะอาจจะเป็นบางวันที่ไลฟ์สดนะแล้วแต่ วันธุระนะก็จะมีช่องทางแค่นั้นนะก็วันนี้ก็จะมา เล่นเกมอะไรเรื่อยเปื่อยนะเพราะยังไม่มีค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากมายเลยนะโอเคก็เราก็จะไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่า let's go ปิ๊บปิ๊บปิ๊บดิจิตอลไปละ ถอยเลยแบบนี้ถอยเลย จุ๊บจุ๊บ ต่อย ไปละจุ๊บจุ๊บดิจิตอล โดนละหนึ่ง เย่ ปุ๊บไปละ ก็จะต่อยตัวนั้นซะนะแต่ไม่เป็นไร ดิจิตอล ไปแล้วไปแล้วเย่ ฮายาเตะ ซิล ไปละ เกาไม่อยู่แล้วไอ้น้อง เกาไม่อยู่แล้วไปละ ไม่โดนไม่โดนไปละไปละ โอ้โอเชนติบเชนติผิดโรพี่โรพี่กระพี่ อ้าวอันติผิด สกิลผิดเลย เรียบร้อย เออตาย ไม่เป็นไร เออดูดูเซโยดูโย ยังไงยังไง เรียบร้อย แล้วควายยิงเพิ่มผล เราไปเคลียร์นู่นเงี้ยวไปละ เออ ตายตัวหนึ่ง เล่นฟริกเลยอะ โอ้ไม่ตาย ตีสิ เออ อันตีมาพอดี เบอร์ยังไม่มีเลย เออ เทียเตะ แต่มันหลักโยก มาโจก ไล่ตอด ไล่ตอด ไปละ นี่เนี่ย สองตัว ถือว่าตัดให้แล้ว ฮายาเตะเอาให้ได้ เออ สวย ดีดีดี อุตส่าห์ควบคุมให้นะเนี่ย ตีบ้านไป หัดตีบ้านมั่ง ดันเถอะ ดัน โอ้โห สตันเลย โอ้ ปินตาย อุตส่าห์พักให้ เออ เหนื่อย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอาเถอะ เธอก็ไม่มีอะไรมากก็เล่นเกมเฉยๆนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีอยู่เท่านั้นแหละนะ ก็ สามารถติดตามได้ในช่อง TikTok ได้เลยนะ อาจจะมีเกม RV บ้าง Minecraft บ้าง Free Fire บ้าง อะไรปกตินั่นแหละ เกมอื่นก็มีนะ จะลองหาคอนเทนต์ดีๆ ลองมาทำดูแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย